안녕하세요 여러분 สวัสดีนะครับผมก็ผมนะครับโอจาก Learnkorean ทูเกเธอร์ วันนี้นะครับก็ผมจะมาแนะนำนะครับเป็นหกคำนะครับที่เพื่อนๆต้องรู้นะครับเวลาเราพูดเกี่ยวกับเวลาหรือว่าช่วงเวลานะครับซึ่ง มันเป็นหกคำที่ผมคิดว่าอ่ะประมาณนี้แหละรู้ประมาณนี้สามารถ ทุกคนสามารถพูดได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าจริงๆมันจะมีเยอะกว่านี้นะแต่วันนี้หกคำนี้ต้องรู้นะครับแล้วก็เอาไปฝึกกันไว้ดูนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นคำว่าอะไรบ้างครับ อ่ะมาเริ่มกันที่คำที่หนึ่งนะครับคำที่หนึ่งผมเรียกว่าซาชิลครับจริงๆแล้วเช่นสมมุติเราบอกว่าชิล เชกา สุรุนฮานาโตอันมอกโยจริงๆแล้วผมไม่กินเหล้าเลยนะไม่กินเหล้าเลยอ่ะมาดูคำที่สองมานะครับคำที่สองเนี่ย พังกึมครับพังกึมหรือว่าคึมบังพังกึมมันจะใช้พูดในกรณีที่แบบว่า เมื่อสักเมื่อสักครู่นะเมื่อเมื่อกี้ประมาณเมื่อกี้นะอย่างเช่นเราบอกว่าพังกึมวัสโยเพิ่งมาถึงเมื่อกี้พังกึมวัสโยหรือว่าพังกึมเฮสโยเพิ่งทำไปเมื่อตะกี้นะครับสมมติหัวหน้ามาถามว่า มาถึงแล้วแบบเห็นเรานั่งอยู่ทำไมไม่ทำงานแล้วบอกพังกึมมันจะซอยโอ้ยผมเพิ่งนั่งเมื่อตะกี้เองนะครับแล้วก็คำว่าคึมบังเนี่ยคึมบังก็เป็นแบบ กินไปแล้วเวลาคือเมื่อกี้พังกึมคือเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่นานเกิดขึ้นเมื่อตะกี้เนี่ยอาจจะประมาณห้าวิสิบวิหรือแบบแป๊บเดียวเพิ่งเกิดขึ้นเองนะครับส่วนคึมบังก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าคึมบังจะเป็นการพูดที่เราใช้เกี่ยวกับอนาคตมากกว่าอย่างเช่นคึมบังคัลเกลคือแบบ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเนี่ยสักครู่เนี่ยก็จะจะไปแล้วนะคึมบังคัลเกลนะหรือคึมบังคัลเกลเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเราจะทำจะไปคือ จะเกิดส่วนคึมบังส่วนพังกึมเนี่ยมันมันเกิดเหมือนกันแต่ว่าเกิดสักแป๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่งก่อนหน้าเนี่ยนะครับ คำที่สามเนี่ยก็คือคำว่า 평소에นะครับ평소หรือว่า보통นะครับทั้ง평소และ보통เนี่ยมีความหมายมันเหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ถ้าเป็น คือมันมันใช้เหมือนกันนะครับแต่ว่าในบางครั้งคนใช้보통ในบางครั้งคนใช้평소นะอันนี้มันแล้วแต่คนแล้วก็แล้วแต่สถานการณ์บางสถานการณ์เนี่ยการใช้보통หรือ평소에มันอาจจะฟังแปลกๆนะอย่างเช่น สมมติเราจะบอกว่า ปกติแล้วปกติแล้วผมเป็นผมชอบกินเผ็ดนะเราใช้คำว่าปกติเราใช้ว่าโดยใช้ว่า평소에หรือว่า보통ผมยกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างใดนะครับเพื่อนสามารถสลับได้เนาะเช่น보통 저는 매운 걸 먹기 좋아요ปกติเนี่ยผมเป็นคนชอบกินเผ็ดใช้보통 저는 늦게까지 잠을 잤어요ปกติแล้วผมนอนดึกนะปกติแล้วผมนอนดึกนะครับ อันนี้ก็คือการใช้보통หรือจะใช้평소에ก็평소에 저는 늦게까지 잠을 잤어요ได้เหมือนกันนะครับคำที่สี่คำที่สี่เนี่ยก็คือคำว่า그때는 그때 그때ก็คือในช่วงเวลานั้นช่วงนั้นเวลานั้นคือบางครั้งแล้วเนี่ยมันใช้ได้ในกรณีที่แบบเราพูดถึงสิ่งหนึ่งสิ่งนั้นมาก่อนหรือ พูดถึงเหตุการณ์ในเหตุการณ์หนึ่งก่อนอย่างเช่น สมมุติเราพูดถึงนะในเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานคือ친구가 같이 했는데요เมื่อวานเนี่ยผมทำงานกับเพื่อนใช่ไหมแล้วเราก็บอกว่า그때는ไอตอนนั้นน่ะนะเราพูดอย่างนี้นะตอนนั้นน่ะ갑자기 친구가 앉았어요แบบจู่ๆเพื่อนก็นั่งเนี่ยจู่ๆเพื่อนก็นั่งหรือว่า갑자기 반장님 왔어요จู่ๆหัวหน้าก็มา หรือเราไม่ใช้จู่ๆก็ได้ สมมติเราพูดถึงอ้างถึงเวลานั้นน่ะช่วงนั้นเนี่ย สมมติเราอ่ะเราพูดไปว่า그때는 너무 배고파요ตอนนั้นเนี่ยหิวมากๆเลยอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือ옛날에ประมาณ옛날에คือ옛날วันก่อนๆวันแบบเขาเรียกว่าเมื่อก่อนก็ว่าได้นะเมื่อก่อนก็ได้ในในช่วงแบบนานมาแล้ว옛날에วันก่อนหน้านู้นนานๆแล้วสมมติเราพูดถึงอะไรที่แบบมันเก่าค่อนข้างเก่านะ옛날에นะเมื่อก่อนว่า옛날에 친구가 많이 있었어요หรือว่า옛날에 저는 아, 드라마를 너무 좋아해요นะ옛날에 매일 운동해요นะครับก็ข้อหกนะครับข้อหกข้อสุดท้ายนะครับก็คือการพูดถึง เมื่อก่อนเหมือนกันแต่เป็นแบบคือจะเนี่ยคือก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ สมมติว่า เราอ่าเราทำงานก่อนหน้านี้เราทำงานอยู่กับเพื่อนแต่ตอนนี้เราเราอยู่คนเดียวเพื่อนคนอาจจะไม่เห็นเราทำงานคนเดียวแล้วถามว่าอ่า친구 어디 있는데หรือว่า친구 어디 갔는데เพื่อนไปไหนเพื่อนอยู่ไหนอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าอ๋อ그 전에 친구가 여기 같이 일했어요นะก่อนหน้านี้เพื่อนก็ทำงานด้วยกันประมาณนี้นะครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็คือ หกคำนะที่ผมแนะนำว่าเพื่อนๆอ่ะต้องรู้ไว้แล้วก็เอาไปฝึกพูดได้นะครับ ไม่ว่าจะฝึกแล้วก็เอาอะไรเสริมอะไรเพิ่มเติมก็ได้ ถ้าใครนึกไม่ออกว่าจะเติมอะไรจะเพิ่มอะไรสถานการณ์นี้อยากจะเพิ่มเหมือนกัน แต่ว่านึกไม่ออกนะก็คอมเมนต์สอบถามไว้ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ทุกคนนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ถามมาได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็อย่าลืมชมวิดีโออีกทีหนึ่งช่วงห้าโมงเย็นนะครับ เดี๋ยวจะอัพลงให้หรือเป็นเวลาทุ่มหนึ่งของเกาหลีนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ใครที่ ชอบใจอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ 좋아하면 좋아하고 구독도 해주세요. 그럼 다음 시간 또 만나요. 안녕. สวัสดีครับ.